สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 เมษายนนะคะ คุณได้ The Star เขาได้ราชินีถือดาบ วันนี้ดวงดีนะคะ มีความโดดเด่น ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีการเยียวยาจิตใจ มีการปรับความเข้าใจกัน แฟนคุณราชินีถือดาบ วันนี้เขาอาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่สำคัญนะในชีวิต อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการงานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ ถ้าคู่ไหนมีปัญหาก็หมายถึงการตัดสินใจที่จะไปต่อนะคะ มีไพ่ Worth Waiting for แล้วก็ Big Happy Change ช่วงนี้มันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตอะนะคะ ชีวิตรักก็จะทำให้คุณสองคนเนี่ยแฮปปี้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีการตกลงอะไรที่ดีขึ้น มันก็คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ คนโสดสนิทมีโอกาสจะได้เจอคนมีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ มิถุน ตุล กุมนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนเด็ดขาด แล้วก็เป็นผู้นำนะคะ